นี่นะคะเรามาบ้านของจูเลียตนะคะ
นี่คือจูเลียตนะคะ
นี่ นี่นะคะ
ถ้ามาถึงที่นี่จะต้องไปจับนมจูเลียตนะคะ
ระวังอย่าบังนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะไปจับนมจูเลียตนะคะพี่โอจับนมให้กันเร็วเราถ่ายวิดีโอ
อ้าวโบกมือโบกมืออ้าว
อ้าว จับนม
อ้าวหาในกล้องหน่อยโอ้ย
มามาวิดีโอค่ะวิดีโอเข้ามาเลยเร็ววิดีโอ้
วิดีโอค่ะ โอ ยเอาเข้าไปเข้าไป
พี่นายมาเลยเร็วจับจับจูเลียตไปแล้ว
อ๋อ เอาใครถ่ายภาพนิ่งก็ถ่ายเร็ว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 
วิดีโอค่ะวิดีโอเย้ตอนนี้เรามาถึงโรมิโอกับจูเลียตแล้วนะคะ
ระวังล้มนะ โอเค ลง
นี่คือตรงจุดที่โรมิโอมา
ระเบียง
เอ้ยไม่ใช่จูเลียต
โอ้ยเห็นจูเลียนไหมโผล่หน้ามา
อ่ามีอุ้ยมี
เห็นไหมนั่นจูเลียตนั่นเห็นไหม
จูเลียตยืนอยู่
โอ้ย
มีซาวด้วย นี่คือบริเวณรอบข้างนะคะ ที่โรมิโอมายืนรอจูเลียตอยู่ตรงนี้นะคะ
เห็นไหมยังไม่โต
สวยงดงามมากนะคะบริเวณรอบๆข้าง อันนี้ ตะวันว่าข้างบนซีเรียสกว่านะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ให้กุญแจเหมือนเกาหลีแต่ไม่พูดอะไร
Dammi due soldi, Gela, perché io non ho mai niente.
เห็นไหมคะตรงนี้เลยเย้ สวยงามมาก ต้องมาติดกุญแจตรงนี้นะคะ ติดกุญแจเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้เราไม่ได้ทำนะคะ วันนี้ อ่าเข้ากล้องหน่อยค่ะคุณนาย เย้
Ciao, mio.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่ตรงอื่น เดี๋ยวหันกลับไปที่จูเลียตอีกครั้งหนึ่งก่อนจะบ๊ายบายกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย